Test run นะครับ OKUMA LCS-15 นะครับ มาพร้อม controller เป็น U ขีดหนึ่งร้อย L นะครับ controller เป็นรุ่นใหม่จอสี Simulation นะครับ ตอนนี้คือเรา set up cover เสร็จหมดทั้งเครื่องนะครับ ชัก KITAGAWA ขนาด แปด นิ้วรูทะลุนะครับ Tailstock นะครับ ป้อมมีดด้ามมีด ยี่สิบห้า นะครับ ขนาด แปด ป้อมมีด พร้อมแล้ว สตาร์ท นิ่มๆเลยนะครับ Simulation ดู toolpath ได้ทุกอย่างเลยนะครับ จบโปรแกรมครับ เก็บงานอย่างดี นี่นะครับ